สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์นะครับ เราจะมาแนะนำชุดห้องนอนยูนิคนะครับ ซึ่งเป็นชุดห้องนอนที่ขายดีของทางโรงงานพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่เตียงนอนเลยนะครับ หัวเตียงออกแบบสไตล์โมเดิร์นสีขาวล้วน ฐานเตียงมีความแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งาน สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีเลย ตัวต่อมาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืนที่มาพร้อมกับกระจกครึ่งตัว ซ้ายมือเป็นชั้นวางของ ด้านล่างรองลงมาเป็นลิ้นชักเก็บของ และล่างสุดยังสามารถเปิดปิดเก็บของได้อีก สำหรับสาวๆคนไหนที่ของเยอะไม่ต้องกังวลเลยครับ เก็บของได้เยอะจุใจแน่นอน ตู้เสื้อผ้าขนาด สี่ ฟุต สาม บานเปิดที่ออกแบบให้ทันสมัย เหมาะกับสไตล์โมเดิร์น มีชั้นวางของด้านบน และราวแขวนที่แข็งแรง รับน้ำหนักได้ดี ตู้เสื้อผ้าขนาด สาม บานเปิดที่เปิดแบบมุม สี่สิบห้า องศา และมาพร้อมกับ สอง ลิ้นชักเก็บของ ทำให้เป็นที่นิยมและติดอันดับขายดีของทางร้านพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์ สำหรับราคาของชุดห้องนอนรุ่นยูนิคนะครับ ขนาด หก ฟุต ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และขนาด ห้า ฟุต ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับราคานี้